เปรียบเทียบแสนยานุภาพกองทัพใต้น้ำรัสเซียเหนือกว่าสหรัฐวันที่ 1 เมษายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูกันด้านการทหารสักหน่อย ผู้สังเกตการทางทหารต่างฮือฮานะคะ เมื่อปูตินสั่งสร้างเรือดำน้ำนิวเคลียร์เพิ่มอีก 8 ลำ และพร้อมลุยศึกด้วย ประธานาธิบดีปูตินประกาศแผนการพัฒนากองทัพเรือรัสเซียในอนาคตที่เมืองมูมันส์เขา ไปร่วมงานนะคะ มีการประชุมกับลูกเรือของเรือดำน้ำนิวเคลียร์อาคันสเกลส์ซึ่งเป็นเรือระดับยาซิน M อันนี้เป็นตัวตึงของเขา ติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอนนี่แหละค่ะจุดเด่นของเรือดำน้ำของรัสเซียสามารถติดตั้งไฮเปอร์โซนิกขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะคะ นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์สามารถติดตั้งในเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของรัสเซียได้อีกด้วย ปูตินย้ำว่ากองทัพเรือเป็นรากฐานสำคัญของความมั่นคงของประเทศ และเป็นตัวถ่วงดุลที่สำคัญในการทรงตัวทางยุทธศาสตร์ระดับโลก ปูตินได้ประกาศแผนการสร้างเรือดำน้ำอีก 5 ลำ ระดับเดียวกันก็คือยาเซนเอ็มและเรือดำน้ำขนาดเล็กคลาสโบเรเออีก 3 ลำ อาจจะมี เห็นบอกว่ามีเรือผิวน้ำด้วยจำนวนหนึ่งไม่ได้บอกรายละเอียดเต็มนะคะ ทั้งหมดนี้จะต้องเสร็จภายในปี 2593 รวมทั้งเรือผิวน้ำอีกจำนวนหนึ่งภายใน 10 ปี ปูตินยังย้ำอีกนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนเดิม มีเสถียรภาพและเป็นปกติ เพราะว่าสหรัฐมีท่าทีจะให้หยุดยิง แม้ว่าทางเคียฟ จะโจมตีด้วยโดรนทุกวัน หรือยุโรปจะ action เหมือนจะลุยรัสเซีย แต่ปูตินใช้คำว่าสถานการณ์นี้เหมือนเดิม เป็นปกติ เขาบอกว่าด้วยอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจของรัสเซีย 4.1 รัสเซียจึงเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกในแง่ขนาดเศรษฐกิจ และความเท่าเทียมของอำนาจการซื้อ เห็นไหมคะ โดนคว่ำบาตรโดนยำขนาดเลยเตะออกจากระบบก็ปานนั้น ทุบค่าเงินก็ปานนั้น โอ้ยังเป็นอันดับ 4 ของทั้งโลกนะคะ 3 อันดับแรกก็คือยักษ์ใหญ่เก่า แต่ตอนนี้จีนนำสหรัฐละอันดับ 1 เป็นจีน อันดับ 2 เป็นสหรัฐ อันดับ 3 เป็นอินเดีย เขาเรียกว่าวัดกันตามขนาดเศรษฐกิจหรือ economic scale นะคะ และอำนาจการซื้อ รองลงมาอันดับ 4 จะเป็นรัสเซียนั่นแหละ เศรษฐกิจอื่นๆทั้งหมดรวมทั้งญี่ปุ่นและเยอรมนีหรือหลายประเทศในยุโรปเล็กกว่ารัสเซียทั้งนั้น ปูตินบอกว่านี่แหละรับประกันได้ว่ารัสเซียมีกำลังทรัพย์เพียงพอที่จะพัฒนาศักยภาพในการรับประกันความมั่นคงของประเทศ นั่นก็คือมีตังสร้างอาวุธก็ขายอาวุธเหมือนกัน โดยเฉพาะพันธมิตรที่เชื่อมั่นในอาวุธของรัสเซีย และได้พิสูจน์แล้วว่าในสงคราม 3 ปีนั้น รัสเซียเหนือกว่าขั้นไหน มาพิจารณาเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างสองมหาอำนาจสหรัฐกับรัสเซีย เอาเน้นแสนยานุภาพทางทะเล แล้วก็โฟกัสมาที่ใต้น้ำนะคะ เพราะว่าทางปริมาณน่ะแน่นอนสหรัฐเขานำมาอยู่แล้ว และในตอนสงครามโลกครั้งที่2ก็ไม่บาดเจ็บ คนอื่นๆในเหล่าพันธมิตรบาดเจ็บทุ่มเทกันหมด โดยเฉพาะรัสเซียเนี่ยเสียคนไปเป็นล้านๆ เงินอีกอาวุธอีก แต่สหรัฐสบายตัว ก็เลยได้เป็นมหาอำนาจครองโลกมาหลายปี ทีนี้เราลองมาดูตัวเลขเชิงปริมาณก่อนนะคะ ตามข้อมูลหลายแห่งเลย ทั้งเป็นทางการทั้งของเอกชนทั้งหน่วยงานรัฐ กองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐหมายถึงกองทัพเรือ เทียบระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย ดูปริมาณก่อนนะคะ ตามตัวเลขปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่โชว์ตอนต้นปี นั่นก็คือข้อมูลที่เป็นทางการของ สำนักวิจัยเอกชนนะคะ กองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกามีอะไรบ้าง ทรัพยากรทางทะเลรวม 440 นั่นก็คือเรือเอยอะไรเอยทั้งหลายที่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือมี 440 นะคะ ระวางบรรทุกทางเรือ 4,168,037 ตัน ทีนี้นั่นคือรวมหมดนะ พอเขาแยกบางส่วนเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินมีตั้ง 11 ลำ แต่ที่เห็น show off มาแล้วเนี่ย 3 ลำนะคะ ที่เอามารบกับเยเมนสมัยไบเดนเนี่ย 3 ลำ แล้วก็ต้องกลับบ้านหมดเอาไปซ่อม วันนี้ของทรัมป์โผล่มา 2 มาถึงทะเลแดงแค่ทรูแมน วินสันยังอยู่แถวเอเชียแปซิฟิกเตรียมจะมาสมทบ ฉะนั้น ตัวเลขมี 11 ใช้จริงได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องค่อยไปแคะนะคะ แต่เอาเป็นว่าในปริมาณเนี่ยเขามี 11 มีเรือพิฆาต 81 ลำ ตอนนี้อยู่ที่ตะวันออกกลางไม่น้อยเลย ไม่บอกจำนวนเลย สื่อก็ไม่รู้ สหรัฐหรือเซนคอมก็ไม่บอกว่าเรือพิฆาตตอนนี้อยู่ในทะเลแดงที่บอกว่าจะไปลุยรัสเซียกี่ลำ ยังไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ที่ประจำการอยู่เมดิเตอร์เรเนียนมีไหม อันนี้ยังไม่ชัดเจน แต่เขาบอกว่าตามตัวเลขมี 81 นะคะ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์มี 9 ลำ เรือฟรีเกตเป็นเรือรบนะ ไม่มี คือเรือเล็กอะฟรีเกตเป็นเรือรบขนาดเล็ก บางทีเขาก็บอกว่าเอาใช้ขนของ ไปช่วยเรือรบประกบคู่กับ Destroyer แต่ของสหรัฐไม่มีเป็นศูนย์ เรือคอร์เวตของสหรัฐมี 26 ลำ นี่เป็นเรือรบขนาดกลางถึงเล็กนะคะ อิหร่านมีเยอะ กองทัพเรือเล็ก เมื่อวันก่อนบอกมา 3,000 คนตกใจอะไรมันเยอะนัก เรือเล็กๆค่ะ แต่เหมือนจิ๋วแต่แจ๋วอะติดอาวุธนิวเคลียร์ได้ ติดขีปนาวุธที่แบบบูได้ ของสหรัฐมี 26 นะคะ ยังไม่เคยเห็น เรือตรวจการนอกชายฝั่งไม่มี เรือรบทุ่นระเบิดมี 8 ก็คืออดีตนั้นเขาไม่ได้จำเป็นต้องใช้เขาก็ไม่ได้มีผลิต และตอนนี้ก็ยังไม่มีเพิ่ม แต่เรือดำน้ำสหรัฐตามตัวเลขมีถึง 70 นะคะ แต่ effective คือใช้ได้จริงเท่าไหร่เมื่อไหร่อย่างไร ไม่ค่อยมีรายงาน แต่ตัวเลขตั้ง 70 ลำนะ มาดูกองทัพเรือรัสเซียบ้าง กองทัพเรือรัสเซียล่ะ ทรัพยากรทางทะเลของรัสเซียรวมหมดนะคะ เรือเล็กเรือน้อยอะไรที่เกี่ยวกับกองทัพเรือ 419 ยูนิต ของอเมริกามี 440 นะห่างกันไม่เยอะ ระวางบรรทุกทางเรือ 1,260,447 ตัน ระวางบรรทุกน้อยกว่า มันไม่ได้หมายความว่าจะแพ้เปรียบนะคะ ความคล่องตัวการดูแล การสูญเสียน้ำมันในการขับเคลื่อนน้อยกว่าอยู่แล้วอ่ะมาดูเรือรบกันบ้าง รัสเซียมีเรือบรรทุกเครื่องบินแค่ลำเดียว ยังไม่เคยเห็นเลยเอามาใช้ตอนไหนนะ อยู่ในท่าหรืออยู่อย่างไร แต่มีแค่ลำเดียว ในขณะที่สหรัฐมี 11 ลำ ยักษ์ใหญ่ใจดี แต่ที่เห็นตอนนี้เห็นแค่ 3-4 ลำนะคะ นอกจากนี้เรือพิฆาต รัสเซีย Destroyer นี่มี 10 นั่นคือข้อมูลปีที่แล้ว เท่าที่ทราบเนี่ยตอนโชว์วันชาติของรัสเซียมีมากกว่า 10 ลำนะคะ แต่อย่างว่าแหละการอัปเดตตอนนี้มันไม่ค่อย 100% เนื่องจากว่ามีปัญหาความขัดแย้งกันอยู่ แต่ว่าตามตัวเลขมีเรือพิฆาตแค่ 10 อันนี้ก็น้อยกว่าสหรัฐ ครึ่งร้อยเกินครึ่งร้อยเลย เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ไม่มีในขณะที่สหรัฐมี 9 เรือรบฟรีเกตมี 12 ในขณะสหรัฐเรือรบฟรีเกตไม่มี เรือคอร์เวตของรัสเซียนะ 83 เนี่ยแต่สหรัฐไม่แปลว่าไม่ค่อยสนใจเรือคอร์เวตนะคะ มีแค่ 26 เรือตรวจการนอกชายฝั่งรัสเซียมี 123 สหรัฐไม่มีแปลกไหม เรือรบทุ่นระเบิดรัสเซียมี 47 ขณะที่สหรัฐมีแค่ 8 อันนี้น่าจะอยู่กับภูมิประเทศและศึกที่รัสเซียเผชิญหน้า ว่ากันไปตามสถานการณ์ความจริงในการใช้ค่ะ ด้านภาพรวมของกองทัพเรือนะ เมื่อดูเรือดำน้ำเราโจหัวว่าของรัสเซียเหนือกว่า ถ้าดูปริมาณนะคะ รัสเซียมี 63 ลำที่เป็นข้อมูลทางการ สหรัฐมี 70 ลำที่เป็นข้อมูลทางการ มากกว่า 7 ลำ แต่วันที่เรียนรายงานที่ปูตินพูดน่ะความสำคัญของกองทัพเรือและเรือดำน้ำน่ะเพิ่มมาอีก เห็นชัดนะคะ เพราะว่าเป็นตัวใหม่อีกหนึ่งลำก็เป็น 64 หลุดไป รัสเซียสั่งเพิ่มอีก 8 แต่ใช้เวลาตั้ง 10 ปีนะ หรือจริงๆอาจจะไม่ถึงก็ได้ แต่สั่งว่าจะต้องสำเร็จครบตามคำสั่งภายใน 10 ปี ถ้าดูตามขนาดปริมาณนั้นสหรัฐยังเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ แต่ถ้าดูความสมบูรณ์ความแข็งแกร่งของรัสเซีย รัสเซียโชว์แสนยานุภาพเรื่องเรือดำน้ำล่องหนหลายครั้งนะคะ ออกไปปั่นป่วนหน่วยค้นหาของสหรัฐบ่อย ไปโผล่หลังบ้านสหรัฐก็บ่อย พออเมริกาขยับก็หายวับไปไหนก็ไม่รู้จำนวนเรือของสหรัฐไม่น้อยนะคะ มีปัญหาเรื่องเก่าเก็บ และก็ไม่ได้ประจำการ นอกจากนี้ตัวเด่นจริงๆของรัสเซียก็คืออาวุธนิวเคลียร์และไฮเปอร์โซนิก ซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งบนบก บนเรือผิวน้ำและเรือใต้น้ำก็คือเรือดำน้ำของรัสเซียนี่แหละทำให้รัสเซียเหนือชั้นกว่าทำให้สหรัฐไม่กล้าดวลตัวต่อตัว ต้องระดมพลมารุมจึงจะเบ่งกล้ามได้ อีกไม่นานเมื่อเปิดฉากรบกันในจุดว่าฝ่ายใหญ่แห่งใดแห่งหนึ่ง ระหว่างยุโรปตะวันออกกลางและเอเชียแปซิฟิก จะได้เห็นอาวุธนิวเคลียร์ใต้น้ำก่อนชนิดอื่นเลยค่ะ มีแต่จะต้องมาลุ้นกัน ว่าระหว่างรัสเซียกับอเมริกา ใครจะงัดมาใช้ก่อนกัน เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ